ตำนานรักนาคี ก่อนจะดูขอ Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ กดให้หน่อยนะ หลังจากที่จัดการกับเชิดได้ และปลัดไตรทรก็เลี้ยงข้าวครอบครัวของแก้วฟ้า พอกลับมาที่บ้าน แก้วฟ้าก็อาบน้ำเข้านอนตามปกติ และคืนนั้นหญิงสาวก็เกิดนิมิตฝันขึ้นอีกครั้ง เท้าความไปเมื่อหลายพันปีก่อน ณ ดินแดนของสวรรค์ชั้นฟ้า อันเป็นที่อยู่ของเหล่าทวยเทพศักดิ์สิทธิ์ และที่แห่งนี้ก็เป็นการพบกันครั้งแรก ระหว่างเทพไตรธรกับเทพอุมาเทวี ทั้งสองได้แอบมีใจให้กัน แต่ในขณะเดียวกัน เทพเกษาก็หมายปองในตัวนางอุมาเทวีเช่นกัน จนแทบจะเกิดศึกชิงตัวนางอุบัติขึ้นกลางแดนสวรรค์ ร้อนไปถึงพระพรหมต้องลงมาตัดสินโทษ เดิมทีแล้วบนสวรรค์เป็นดินแดนที่ต้องละด้วยกิเลสทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นรัก โลภ โกรธ หลง จึงนับว่าเทพทั้งสามผิดกฎสวรรค์ พระพรหมเลยตัดสินให้เทพทั้งสามได้ลงมาเกิดยังโลกมนุษย์ เพื่อชดใช้ความผิดนั้น และเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏจักรของรักสามเศร้า ต่อสู้แย่งชิงพลวันกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว จนมาถึงชาติภพปัจจุบันนี้ หลังจากนิมิตความฝันนั้น อุมาเทวีหรือแก้วฟ้าก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ตกใจเมื่อได้รู้ความจริงว่า ตัวเธอเองมีบ่วงกรรมรัก ต่อทั้งท้าวเกศาและไตรธรมาหลายภพหลายชาติแล้ว ไม่น่าเล่าทำไมเธอถึงได้รู้สึกคุ้นเคยกับไตรธรมาก แก้วฟ้า แก้วฟ้า ตื่นแล้วบ่ล่ะ สร้อยรีบเข้ามาหาแก้วฟ้า ก่อนจะทำสีหน้าตื่นตกใจ อีแม่เป็นอีหยังจ้า คือเฮ็ดหน้าจังซั่น มุงหันนี้ แม่ไปนำเบิ่งคนที่เขาซากันว่าเป็นฮอยพญานาค แล้วบอกทิศลูกน้องบอกเสิร์ชแหมโตจำได้บ่ มันไปนอนตายเลือดกบปากอยู่ใกล้หมองนั่น เว้าแล้วก็ขนลุก สิแม่นฤทธิ์พญานาคอีหลีบ่ฮือ สร้อยพูดพลางทำสีหน้าหวาดกลัวไปด้วย ร้อยปีไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ ชาวบ้านพูดกันให้แซดว่า ตอนนี้มีพญานาคโกรธเกรี้ยวกำลังสำแดงเดชไล่ฆ่าชาวบ้าน พอแก้วฟ้าได้ยินหัวใจก็หล่นวูบ รีบให้นางสร้อยผู้เป็นแม่บุญธรรมพาออกไปดูทันที บริเวณริมน้ำโขงนั้นมีรอยเลื้อยขนาดใหญ่ ศพของนายทิศถูกร่วมกตัญญูมาเก็บศพไปแล้ว เลยเห็นเพียงรอยเท่านั้น แก้วฟ้ามั่นใจมากว่านี่คือร่องรอยของท้าวเกษา ไม่มีพญานาคตนใดที่กล้าทำร้ายมนุษย์ให้ถึงตายได้ แถมพลังทำลายล้างนี้ก็เห็นมีแต่เหล่าลูกหลานของพญานาคศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ซึ่งในใต้บาดาลและเหนือพิภพบริเวณนี้ก็มีเพียงเจ้าเมืองเกษาและเธอที่ร่างจริงถูกสะกดไว้ที่แหวนนาคี แต่คืนก่อนหน้านั้น เธอได้ถอดแหวนนาคีออกเพื่อที่จะสั่งสอนครอบครัวของนายเชิด ต้องเป็นเขาที่ตามเธอมาจนพบแล้วแน่ๆ อุมาเทวีรู้สึกกลัวขึ้นมา ต่อให้ร้อยมนุษย์พันมนุษย์เธอก็ไม่กลัว แต่หากเป็นเจ้านาคราชมีฤทธิ์เดชมากอย่างท้าวเกษา เธอหรือจะสู้ไหว ย่านติลาแก้วฟ้าคือโตสั้นไปเบิด แม่เฮาเมืองเฮือนเถาะแก้วฟ้ารู้สึกใจบ่ดี แก้วฟ้าเอ่ยปาก สร้อยเลยพาลูกสาวบุญธรรมกลับบ้าน แต่ในขณะนั้นเอง ลมขนาดใหญ่ก็ส่งเสียงหวีดหวิวมาแต่ไกล จู่ๆฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีดำ เกิดคลื่นสูงในลำน้ำโขงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โอ้ยพญานาคสูญแล้วหนีแล้วหนีแล้ว ชาวบ้านร้องเสียงหลงก่อนจะวิ่งแตกตื่นหนี สร้อยก็รีบคว้าข้อมือของแก้วฟ้า แต่ลมก็แรงจนร่างปลิวออกไปทันที แม่ แก้วฟ้าร้องตาม แต่ทันใดนั้นหญิงสาวก็รู้สึกปวดร้อนบริเวณแหวนนาคี ร้อนจนทนไม่ไหว กระทั่งท้าวเกษามายืนอยู่ต่อหน้าเธอ อุมาเทวี ในที่สุดข้าก็ตามหาเจ้าจนพบ ท่านปล่อยข้าไปเถอะท้าวเกษา ข้าไม่ได้รักท่าน ไม่เคยรัก ไม่ว่าชาติภพนี้ หรือภพไหนก็ไม่เคยรัก ฮึข้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้รักข้า แต่ข้ารักเจ้า และจะต้องได้ครอบครองเจ้า ไม่มีผู้ใดเหมาะสมกับข้าได้เท่าเจ้าอีกแล้ว ท้าวเกษาดื้อด้านไม่ยอมฟัง แม้หญิงงามไม่รักก็ยังจะชิงตัวนางไปให้ได้ แต่เมื่อเขาตั้งท่าจะจับตัวนาง ก็ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียงใครคนหนึ่ง แก้วฟ้า นั่นแก้วฟ้าใช่ไหม เสียงไตรทรนั่นเองที่กำลังวิ่งฝ่าลมมาหาแก้วฟ้า เป็นไปไม่ได้ ในเมื่อข้าครอบแหวนเวทเอาไว้แล้ว ไม่มีมนุษย์ผู้ใดฝ่าเข้ามาในนี้ได้ ท้าวเกษาไม่อยากเชื่อว่าจะมีมนุษย์ฝืนฤทธิเวทของเขาเอาไว้ได้ แต่เมื่อจะคว้าตัวแก้วฟ้าอีกครั้ง ลำแสงประหลาดก็ส่องแสงจ้าจนเขาปวดแสบปวดร้อน รีบถอยหลังหนีออกไปทันที นี่มันอะไร ท้าวเกษาประหลาดใจ เลยรีบล่าถอยไป เพราะไม่อยากจะผลีผลามทำอะไรลงไป เขาต้องรู้ก่อนว่าลำแสงที่ทำให้เขาปวดร้อนไปทั้งตัว นั้นมันคืออะไร แก้วฟ้าคุณจริงๆด้วย ในที่สุดไตรทรก็วิ่งฝ่าลมมาหาแก้วฟ้าจนได้ ผมไปหาคุณที่บ้าน พ่อคุณบอกว่าคุณกับแม่มาดูศพชาวบ้านที่ตายปริศนา ผมเป็นห่วงก็เลยรีบตามมา แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ ไตรทรงงไปหมดที่เมื่อกี้มีลมแรงหนักมาก แต่ตอนนี้กลับคลื่นลมสงบแล้ว อุมาเทวี หากเจ้ายังไม่ยอมกลับไปกับข้า ข้าจะฆ่าพวกมนุษย์ทีละคนทีละคน จำเอาไว้ ท้าวเกศาส่งกระแสจิตมาให้แก้วฟ้าได้ยิน หญิงสาวถึงกับตัวสั่นสะท้าน ก่อนจะเป็นลมหมดสติไปในอ้อมแขนของไตรทร แก้วฟ้า ไตรทรตกใจมาก รีบอุ้มแก้วฟ้ามาไว้แนบอก ก่อนจะรีบพากลับบ้าน ท้าวเกศาถึงได้หลบกลับไปที่เมืองบาดาล เนื้อตัวของเขาแดงฉานปวดร้อน ฝ่าบาท ฝ่าบาทบาดเจ็บหรือเพคะ นางนาคีอัคราเป็นลูกสาวของคุณนางรับใช้ท้าวเกศา นางหมายใจที่จะได้เป็นหนึ่งในสนมของท้าวเกศา แต่ท้าวเกศาก็ไม่แลหญิงอื่นใดเลย นอกจากนางอุมาเทวี นางอัครารีบเข้าไปประคองท้าวเกศา แต่ก็ถูกไล่ตะเพิดหนี ไม่ต้องมายุ่งกับข้า ท้าวเกศาตวาด ก่อนจะเข้าไปบำเพ็ญตบะเพื่อคลายจากความเจ็บปวดนั้น ภาพของชายมนุษย์ที่อุ้มพานางอุมาเทวีกลับไป ทำให้เขาแค้นเคืองจนแทบจะทุบทำลายนครบาดาล เจ้าคิดว่ามันคือสิ่งใดที่ทำร้ายข้า ท้าวเกศาเอ่ยปากถามคุณนางคนสนิท เออหม่อมฉันคิดว่ามันคือตะกรุดไล่นาคพะยะค่ะ มีเพียงมนุษย์ตระกูลเดียวที่ได้ครอบครองของวิเศษนั้น เจ้ามนุษย์ผู้นั้นคงเป็นทายาทของมัน <laughs> ไม่ว่ามันจะมีของวิเศษชนิดใด ข้าก็จะฆ่ามันให้ได้ แล้วเอาอุมาเทวีกลับมาเป็นมเหสีของข้า เสียงคำรามก้องของท้าวเกศาดังไปทั่ววังบาดาล นางอัคราที่แอบฟังอยู่นั้นถึงกับอิจฉาริษยาอุมาเทวีมาก และนางได้ยินมาว่า ตอนนี้อุมาเทวีอยู่ในร่างมนุษย์ คอยดูเถิด ถ้ากำจัดนางอุมาเทวีไปได้ ฝ่าบาทจะต้องหันมามองข้าบ้าง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่หก อุมาเทวีของเรามีศัตรูเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้ว และที่แท้ทั้งอุมาเทวี ไตรทรและท้าวเกศาต่างก็มีบ่วงกรรมรักต่อกันหลายภพหลายชาติมาแล้ว แล้วชาติภพปัจจุบันนี้เล่า ไตรทรกับอุมาเทวีจะสมหวังได้ไหมนั้น มาร่วมลุ้นในตอนต่อๆไปด้วยกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์ให้ด้วยนะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกหลายเรื่องเลยจ้า